วัดพระธรรมกาย เพลิดพรายด้วยเพลงธรรม ชุ่มชื่นด้วยเงาไม้คำ เย็นด้วยลำน้ำล้อเลี้ยว วัดพระธรรมกายสงบคลา
แปดประการ
ย
คือการถึง พระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง การสมาทาน ศีลห้าให้บริสุทธิ์ อันเป็นไปเพื่อประโยชน์ เกื้อกูลเพื่อความสุข อันนำมาซึ่ง สิ่งที่น่ารัก น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เป็นไปเพื่อสู่สุคติเราได้สมาทานกันแล้ว การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นชื่อของความสุข เป็นเครื่องชำระจิตให้ผ่องใส เป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง บุญทำแล้วส่งไปถึงหมู่ญาติได้ บุญตัดรอนวิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อนได้ บุญเป็นที่พึ่งของเรา ที่เราจะต้องมีเอาไว้ ในปัจจุบัน ในอนาคต และก็ในอนาคตต่อไป ซึ่งเราไม่รู้ว่าเรานั้นได้ทำ วิบากกรรม อันใดไว้ เพราะนั้นจึงต้องมีบุญ ทำบุญ เป็นที่พึ่งเพื่อไปตัดรอนวิบากกรรมเก่าให้หมดสิ้น ให้บาปกรรมทั้งหลายนั้นหมดสิ้นไป ให้มีความสุขในปัจจุบัน และเสวยผลของกรรมดี ของบุญกุศลกรรมดี ในอนาคต นี่แหละคือบุญ เป็นที่พึ่ง และบุญนั้นนำพาให้เข้าถึง พระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่เป็นที่พึ่งที่แท้จริงภายใน พุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ ถ้าเข้าถึงได้ก็ต้องมีบุญ ชำระจิตให้ผ่องใส เข้าถึงธรรมะภายใน ปีติและความสุขในบุญ ปีติเมื่อได้กระทำบุญ มีความสุขเมื่อได้กระทำบุญ มีความปลาบปลื้มใจเมื่อตามระลึกนึกถึงบุญอย่างเมื่อวานนี้ธรรมยาตราก็ต้องขออนุโมทนากับทุกท่านอย่างยิ่งยวดด้วยเลยนะสาธุ อย่างนั้นในบุญนี่สำคัญ บุญดัดรอนวิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อน case study วันนี้ เจ้าของเคสเป็นโรคกระดูกคด กระดูกหลัง ทำให้รับบุญในองค์กร มีแค่สี่ปีเท่านั้น เพราะวิบากกรรมอะไรเพราะ <coughs> วิบากกรรมที่ งูมันเข้ามา ในบ้านแล้วก็ตีหลังมัน ทำให้มันได้รับบาดเจ็บ กรรมนั้นก็มาส่งผล จะแก้ก็ต้องทำบุญทุกบุญ คือทานศีลภาวนา ปล่อยสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา และอธิษฐานจิตให้หายจากโรคนี้ ให้เจอหมอดียาดี จริงก็อุทิศส่วนบุญให้แก่คู่เวรขออโหสิกรรม หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย เพราะนั้นเราก็จะต้องทำบุญ คือไม่รู้ว่า วิบากกรรมเก่านั้นจะมาส่งเมื่อไหร่ และไม่รู้ว่าทำอะไรไว้บ้าง เราก็จะต้องรีบเร่งขวนขวายทำเผื่อไว้ก่อน บุญนี้ไปตัดรอนบาป แล้วก็รีบทำบุญ เพื่อ ผลบุญรอส่งต่อไป ในวันพรุ่งนี้มันเลินมันเรื่องปีหน้าปีโน้นสิ้นใจชาติหน้าชาติโน้นชาติต่อๆไป ผลบุญก็รอ ส่งผลให้ เรานั้นพ้นจากความทุกข์มีความสุข บุญหลักๆก็คือทานศีลภาวนา <coughs> เป็นบุญที่เราจะต้องมีให้มาก เป็นบุญที่เราจะต้องทำให้มาก แล้วก็ทำให้ต่อเนื่อง <coughs> ทำทุกวัน เราก็ทำบุญกันมาแล้ว ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ตลอดต่อเนื่อง ยาวนานมาก และทำทุกบุญ ทำทุกบุญทีเดียวที่หลวงพ่อมี บุญทุกอย่างบุญอะไรบ้างเราก็ทำ ที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมบุญกันมานั่น ก็จะเป็นปัจจัย ที่ถวายในทุกบ่ายวันอาทิตย์เมื่อก่อนนั้น เราก็จะได้บุญนี้ ทุกบุญ ทุกบุญทีเดียวนอกจากจะ ปล่อยปลาแล้วเนี่ยปล่อยสัตว์ทั้งหลายก็จะเป็นบุญ ทุกบุญ ค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆยาวนาน ปล่อยปล่อยมาแล้วยี่สิบเอ็ดปี โดยมีอาโกเป็นประธานในนามชมรมปล่อยปลาประชาเจดีย์ ถ่ายทอดเสียงให้แก่กลุ่มปล่อยปลายามเช้าก็ทุกท่าน สำหรับท่านที่มาในภายหลัง มาในภายหลังเพื่อรับรู้รับฟัง ก็ขอได้รับบุญยาวนาน ยี่สิบเอ็ดปีนี้ด้วยกันเท่ากันเลยนะ และขออนุโมทนาบุญกับอาโกและกลุ่มปล่อยปลายามเช้า ที่ ได้รับฟังถ่ายทอดเสียง และเจ้าภาพปล่อยปลาปล่อยโควันนี้สองตัว ปล่อยปลาเก้าร้อยกิโลกรัม แล้วก็เจ้าภาพที่ได้ร่วมบุญมาใน <coughs> บัญชีของวัด และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน แม้อยู่ไกลแสนไกล ที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ ก็ขอให้มีสุขภาพบรรณามัยที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ ผิวพรรณผ่องใสหน้าอ่อนก็ไว เงินก้อนใหญ่ไหลมาเทมาตลอดเวลา สร้างบารมีปีติใจสุขใจ สงัดจากบาปทุกวินาที เป็นพระธรรมกายทุกวินาที สร้างบารมีสร้างบารมีเต็มที่กลับดุสิตบุรี อย่างสง่างามมากทุกภพทุกชาติถึงที่สุดแห่งธรรมเถิด เราก็มีวันนี้ได้ก็เพราะว่ามีหลวงพ่อ สร้างวัดให้เป็นวัดที่ดีที่สุด สร้างพระให้เป็นพระที่ดีที่สุดมากที่สุด วัดใหญ่ที่สุดและสร้างคนให้เป็นคนที่ดีที่มากที่สุด เราก็จะน้อมนำ บุญกุศลทั้งมวล ที่ทำมาดีแล้วถวายหลวงพ่อเพื่อให้ หลวงพ่อของเรานั้นสุขภาพแข็งแรงอายุยืนเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร เป็นที่พึ่งพาอาศัย ให้เราได้สร้างบุญ ให้เราได้เข้าถึงพระธรรมกาย ให้เราได้ปีติในทุกๆบุญที่หลวงพ่อ ดำริริเริ่มได้กระทำ ก็ขอ <coughs> ตามติดติดตาม พระเดชพระคุณหลวงพ่อ <coughs> สร้างบารมีต่อไป เจ้าภาพ ก็ขอทุกท่านน้อมบุญทุกบุญถวายหลวงพ่อขอให้หลวงพ่อแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย <coughs> ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่จะเจ็บป่วย ให้แข็งแรง ให้ธรรมะของหลวงพ่อสว่างไว้ยิ่งยิ่งขึ้นไป นำพาลูกๆเข้าถึงพระธรรมกาย กลับดุสิตบุรีทุกชาติอย่างสง่างามถึงที่สุดแห่งธรรมด้วยเทอญสาธุ วันนี้วันจันทร์ที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามี ทำบุญปล่อยโคนท้องสองตัวปล่อยปลาไข่เก้าร้อยกิโลกรัม เจ้าภาพปล่อยโคท้องได้แก่หนึ่งพระมหาวีรพล วชิรจิตโตคุณแม่นิน คุณสิริและครอบครัว เนื่องในวาระวันเกิดพระมหาวีรพล วชิรจิตโตปล่อยโคท้องหนึ่งตัว สองคุณคาล คุณร่มแก้ว คุณราเคล แม้นวาด คุณประเมศ พันรักวง เนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณร่มแก้วพันรักวง ปล่อยโคท้องหนึ่งตัวปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยเก้ากิโลกรัมอนุโมทนาสาธุการ เจ้าภาพปล่อยปลาวันนี้ได้แก่หนึ่ง บูชามหาปูชนียาจารย์น้อมถวายโดยกัลยาณมิตรนิพนธ์ เตือนใจชูเกียรติคมกริต พัดสอนอุเทนวันนี จันเกต กัลยาณมิตรสุกัญญาดวงแก้วสุภกิจ เหล่าเจริญวานิช กัลยาณมิตร จตุ จตุพัฒน์แม่กิมเฮงพันศึกพร้อมครอบครัวทรีเฮาเข้าถึงธรรม ปล่อยปลาไข่ หนึ่งปล่อยปลาไข่สองร้อยกิโลกรัมอนุโมทนาสาธุการสาธุ สอง คุณนวลปรางคุณสุนทรินเด็กชายธราวินจันทนาและครอบครัว ปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัมสาธุ สามบูชาธรรมมหาปุจริยาจารย์โดยคุณแม่สติลักษณ์พ่อมั่นทองเจือ ปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัมสาธุ สี่คุณสถาพรตันหก และครอบครัว พร้อมกองนครหลวงสองปล่อยปลาไข่ หนึ่งร้อยกิโลกรัมสาธุ ห้าคุณยุพินชนะโรค และครอบครัวปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัมสาธุ หกนายวิโรจน์ วณิชยางกุรนนท์ปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัมสาธุเจ็ด ผู้ชาธรรมมหาปุจนียาจารย์โดยกัลยาณมิตรสมลักษณ์สตีฟมาร์คแอนเจราเบนจามินคลิเมนต์ปล่อยปลาไข่หนึ่งร้อยกิโลกรัมสาธุ อาราธนามหาปูชนียาจารย์ให้เห็นชัดใสสว่าง ช่วยกรุณาคุ้มบุญให้แก่ลูกหลานด้วย อันธมยัง อันธมยัง อันธมยังพุทธัสสะภะคะวันโต อุปพันกนมกะเรื่องกะโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา
ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจา
ทุก้ทุกพระองค์
ทุกๆพระองค์
สัพเพสัตตา
สัพเพ ตา
อเวรา
อเวรา
อาเนคา
อนีฆา
อาพยาปชา
อัพยาปัชฌา
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารันตุ
ปริหารันตุ
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
ผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
เป็นผู้ไม่มีภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
<coughs> โคนท้องและปลางไข่ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
โคนทองและปลาไก่ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
ตัดพ้นจากความตาย
ตัดพ้นจากความตาย
ตัดพ้นจากที่คุมขัง
ตัดพ้นจากที่คุมขัง
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ให้ สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้นสรรพภัย
ศัตรูใดๆอย่ามาพ้องพาน
ศัตรูใดๆอย่ามาพ้องพา
ให้พ้นจากภัยพิบัติ
ให้พ้นจากภัยพิบัติ
บาปศักดิ์สิทธิ์ทั้ง ปวง
บาปศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง
ทั้งวิบากกรรม
ทั้งวิบากกรรม
และวิบากมาร
และวิบากมาร
ทั้งคนภัยคนพาล
ทั้งคนภัยคนพาล
โรคภัยใดๆ
โรคภัยใดๆ
อุบัติภัยใดๆวินาศภัยใดๆภัยธรรมชาติ
อุบัติภัยใดๆ วินาศภัยใดๆภัยธรรมชาติ
ภัยก่อการร้าย
ภัยก่อการร้าย
ภัยทั้งหลายทั้งปวง
ภัยทั้งหลายทั้งปวง
ภัยในวัฏสงสาร
ภายในวัฏสงสาร
ภัยทั้งหมดทั้งสิ้น
ภัยทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอให้ไม่สามารถ
ขอให้ไม่สามารถ
บีบคั้น
บีบคั้น
ตัดรอน
ตัดรอน
ชีวิต
ชีวิต
ตัดรอน
ตัดรอน
ทรัพย์สิน
ทรัพย์สิน
ตัดรอน
ตัดรอน
การสร้างบารมี
การสร้างบารมี
ของข้าพเจ้าทั้งหลายได้
ข้าพเจ้าทั้งหลายได้
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เข้าถึงพระธรรมกาย
เข้าถึงพระธรรมกาย
ทรงอภิญญา
อภิญญา
ทำวิชาธรรมกายได้
ทำวิชาธรรมกายได้
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์
เป็นมหัศจรรย์
เป็นมหัศจรรย์
บาปกรรมอันใด
บาปกรรมอันใด
ที่ผิดพลาดกระทำไป
ที่ผิดพลาดกระทำไป
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมกัป
ตั้งแต่ปฐมกัป
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอให้ตามไม่ทัน
ขอให้ตามไม่ทัน
ขอให้ไม่มีโอกาสส่งผล
ขอให้ไม่มีโอกาสส่งผล
ขอให้กลายเป็นอโหสิกรรม
ขอให้กลายเป็นอโหสิกรรม
ตลอดไป
ตลอดไป
ทั้งวิบากกรรม
ทั้งวิบากกรรม
และวิบากมาร
และวิบากมาร
บาปกรรมอันใหม่
บาปกรรมอันใหม่
ขออย่าได้กระทำ
ขออย่าได้กระทำ
ทั้งกายวาจาใจ
ทั้งกายวา จาใจ
ขอให้บริสุทธิ์ตลอดไป
ขอให้บริสุทธิ์ตลอดไป
ทุกวินาที
ทุกวินาที
จนถึงที่สุดแห่งธรรม
จนถึงที่สุดแห่งธรรม
บุญกุศลใด
บุญกุศลใด
ที่ได้ตั้งใจ
ที่ได้ตั้งใจ
กระทำไว้ดีแล้ว
ทำ ไว้ดีแล้ว
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมกัป
ตั้งแต่ปฐมกาล
จนถึงปัจจุบันวันนี้
จนถึงปัจจุบันวันนี้
ในขณะนี้
ในขณะนี้
ขอให้ประมวลรวมกัน
ขอให้ประมวลรวมกัน
ส่งผลก่อน
ผลก่อน
ส่งผลศักดิ์สิทธิ์
ส่งผลศักดิ์สิทธิ์
มีฤทธิ์มีเดช
มีฤทธิ์มีเดช
มีอานุภาพ
มีอานุภาพ
อย่างไม่มีประมาณ
อย่างไม่มีประมาณ
ให้เข้าถึงพระธรรมกาย
เข้าถึงพระธรรมกาย
ได้โดยเร็วพลัน
ได้โดยเร็วพลัน
มีสมบัติอัศจรรย์
มีสมบัติอัศจรรย์
ทันใช้ในปัจจุบัน
ท่านใช้ในปัจจุบัน
ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
คุณสมบัติ
คุณสมบัติ
ลาภยศสรรเสริญสุข
ลาภยศสรรเสริญสุข
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
มีสมบัติมหาศาล
มีสมบัติมหาศาล
เอาไว้ใช้สร้างบารม
เอาใจสร้างบารมี
ี ในทุกๆบุญ
ในทุกๆบุญ
ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ขอให้ได้รู้ก่อน
ขอได้รู้ก่อน
พูดก่อน
พูดก่อน
ทำก่อน
ทำก่อน
สำเร็จก่อน
สำเร็จก่อน
ทำได้เกินเป้าหมาย
ทำได้เกินเป้าหมาย
ทำได้อย่างง่ายดาย
ทำได้อย่างง่ายดาย
ไม่มีความประมาท
ไม่มีความประมาท
ไม่มีความผิดพลาด
ไม่มีความผิดพลาด
ไม่มีความน้อยใจ
ไม่มีความน้อยใจ
มีแต่ปีติใจ
มีแต่ปีติใจ
มีแต่ความสุขใจ
มีแต่ความสุขใจ
มีแต่กำลังใจ
กำลังใจ
ในการสร้างบารมี
การสร้างบารมี
ขอให้ได้สร้างบารมี
ขอให้ได้สร้างบารมี
ทุกๆอนุวินาที
อนุวินาที
ไม่มีถอนถอย
ไม่มีถอนถอย
สร้างบารมีทับทวี
สร้างบารมีทับทวี
ไม่มีประมาณ
ไม่มีประมาณ
ทับทวีตลอดกาล
ทับทวีตลอดกาล
ถึงที่สุดแห่งธรรม
สุดแห่งธรรม
ขอความปรารถนา
ขอความปรารถนา
ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้
ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้
จงเป็นผลสำเร็จ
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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
พระพระธรรมกาย
ของเจ้า
สัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกพระองค์
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
พระพระธรรมกาย
ของพระผู้ปราบมาร
ของพระผู้ปราบมาร
จงทุกประการเถิด
ทุกประการเทอญ
นิพพานปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโห ธุ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญเจ้าภาพปล่อยโค ประกอบพิธีปล่อยโคได้ณบัดนี้ โสอันทารันโทสุขิโตวิรุณโหปุณทสาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหัสสัพเพหิยันติปิสาอันทรัตถาสุขิตาวิรุณหาปุณทสาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหัสสัพเพหิยันติปิเตอันนรัตถาสุขิตาวิรุณหาปุณทสาสเนอโรคาสุขิตาโหนทัสหัสสัพเพหิยันติปิภวันตุสัมภมังคลังรังขันตุสัมภเทวตาตามพระพุทธานุภาเวนัสทธาตนทีภวันตุเตภวันตุสัพพมัง รังขันตุสัมพันเทวตาตามพระธรรมานุภาเวนัสทธาตนทีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมพันเทวตาตามพระสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต สาธุ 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 หลวงพ่อ ขอให้ท่านเจ้าภาพทุกคณะจงมีแต่ความสุขทั้งกายและใจจงมีดวงบุญที่ใสสว่างกว้างใหญ่ไม่มีประมาณโดยมีสมบัติจากกระพัดจินไตยทันใช้ในปัจจุบัน เข้าถึงเรื่องธรรมกายโดยเร็วพลัน ขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมาก ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ผิวพรรณผ่องใสหน้าอ่อนกวัย อายุขัยยืนยาวนานอวัยวะครบถ้วนบริบูรณ์สร้างบารมีเพิ่มพูนสุขทั้งกายและใจสุขทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนทั้งหลับทั้งตื่นชื่นมื่นตลอดกาลเกษมสำราญ เบิกบานไม่มีประมาณขอผมไม่งอกหนังไม่เหี่ยวฟันไม่หักตาไม่ฟางหูไม่หนวกหลังไม่ค่อมสติไม่หลงไม่เลอะเลือนไม่ฟั่นเฟือน อายุยืนยาวนานมากร้อยยี่สิบปีแข็งแรงดูดีมันยี่สิบปีตลอดกาลทนทานยาวนานตลอดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยไว เรื่อยแซงดำเนินตลอดไปถึงที่สุดแห่งธรรมเทิน
สาธ
เราก็ไปเทบากันนะตั้งใจให้ดีนะ
ุ
อาราธนา มหาปูชนียาจารย์หลวงปู่ให้เห็นชัดใสสว่างช่วยกรุณาคุ้มบุญให้ลูกหลานด้วย ศูนย์เจ็ดสอง ชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรม อา ธุ อา ธุ อา ธุ หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันเช้านี้ลูกๆรวยทันทีเข้าถึงพระธรรมกายเดี๋ยวนี้พระภิกษุสามเณรทรงอภิญญาปฏิสัมภิทาปาฏิหาริย์ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาภาษาต่างประเทศอันเป็นเหตุให้เผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกได้สำเร็จจงทุกประการเทอญ ลำดับต่อไป
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน
อนุโมทนา ผู้มีบุญทุกคน อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
ผู้มีบุญทุกคน